สิครับ14มกราสองห้าหกเกนะครับสองห้าก็เดี๋ยวผมจะพามาดูแม่ดูนะเมื่อวานได้ยินเสียงยนะครับได้ยินเสียงล้วเดี๋ยวมาดูันได้อีกตัวนะครับลุ้นพร้อมกันเลยมีชุดเมื่อหนึ่งครับ นนหนึ่งท่านสวนะครับนีกินผลกันจิกกันบ้างครับตัวผู้เข้าๆในผมดูมีสีนะที่ชัดนะครับ ที่ชัดเจนสองตัวนี้นะครับสามกับตัวนี้สี่กับนุ่นนะครับผู้สี่ผู้สี่เมียสี่ครับรึ่งพึ่งก็ <c oughs> <c oughs> ตรงนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเสร็จละ PVC ถอดประกอบได้นะครับนี่ได้ใช้งานครับนะครับให้มันโดนแสงแดดนะครับพอแดดมาถึงนี่มันไม่เข้าข้างในครับจุดนี้นะครับจอมทับตะขอเพชรน,นะครับดูบึกเลย ตัวนี้นะครับชื่อยังไม่มีนะครับคิดไม่ออกครับใครก็เจ็ดใบแล้วครับเจ็ดใบแล้วเจ็ดใบอ่าเดี๋ยวมาดูแม่ดูครับได้กี่ตัวเนาะออกหมดแล้วยังก็ยังไม่รู้นะครับเนี่ยดูหวัวโผลมาเยอะแล้วครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ,บยี่สิบใบได้ไข่คอกนี้นะครับไข่เยอะมากนะครับเดี๋ยวมาดูได้กี่ใบลุ้นพร้อมกันครับผมลุ้นพร้อมกันนี่ ลุนไปพร้อมกันเลยเอาจิตตัวน,นี่โอ้ยังออกไม่หมดครับออกยังไม่หมดครับเพรมันไข่เยอะครับ ไข่เยอะพึ่งออกก็มีครับแม่นี้มันลูกมันอะจะสีเดียวกันหมดเลยครับ กจาะกำลังเจาะก็มีครับให้มันกกต่อกันยังไม่หมดครับยังไม่หมดเ,เป็นสิบแล้วครับเป็นสิบโอเคนะครับยังไม่หมดแม่สาเิชิกแม่นี้ โอเคครับ uh, okay. แม่ไก่แม่ขำคูนแม่ขำคูนมันเป็นลูกไอตัวนี้นะครับเท่ามองหนึ่งสอบอตัวนี้เก่งเลยตัวนี้เก่งเลยครับไข่สาวนะใครสนใจนะครับผมแบ่งไข่ฟองใหญ่ด้วยนะ แม่นี้ไข่ฟองใหญ่ด้วยใครจะเอาไปฟักนะครับนี่สี่แล้วครับฟองใหญ่มากเดี๋ยวนะครับโทรหาผมนะ0835713692นะครับ คาคูณบวกเท่ามือหนึ่งสองวอนะครับตัวนี้เลยหนุ่มสาวคู่นี้เลย <c oughs> ตัวถังบึกเลยอันนี้นะครับโอเคนะครับโอเค